สวัสดีครับ มากอเซมจะเล่าให้ฟัง คืนนี้เชลซียกพลไปเยือนไบรตันเวลาตี 3ของประเทศไทย ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมากๆ ถ้าแพ้หรือว่าเสมอ เชลซีตกอันดับแน่นอน เพราะว่านิวคาสเซิลแมนซิตี้ ก็ตามหลังมาติดๆ เกมนี้ถ้า เชลซียังเล่นเหมือนเดิมที่ไปเจอกับไบรตันเมื่อ FA คัพที่ผ่านมา คือ เล่นด้วยการที่ให้ไกเซโดยืนกลางเป็นตัวบิวอัพตัวเดียว แต่ยืนน่ะ 4-2-3-1 เหมือนเดิม แต่ดัน ดิวบิลี่ฮอลขึ้นไปแล้วให้ไกเซโดถอยลงมา ทำเกมคนเดียวนะ เหมือนเดิมนะ แพ้แน่นอน เพราะว่าถ้าสมมุติไกเซโดลงมาเล่นคนเดียวเหมือนเดิมอ่ะ ตัวที่จะจ่ายให้อ่ะมันไม่มีใกล้ๆอ่ะมันไม่มีเลยคนเดียวจะจ่ายให้ใครอ่ะ มันจ่ายให้ไม่ได้เหมือนแมตช์ที่แล้วอ่ะ เหตุผลหลักๆเลยที่แพ้แมตช์ที่แล้วแล้วก็ทำอะไร ไบรตันไม่ได้เลย แล้วพอเวลาข้างหน้าตัวรุกอ่ะลงมารับบอลจากไกเซโดหรือว่าดิวบิลี่ฮอลลงมารับบอลเนี่ย ข้างหน้าก็ไม่มีใครอีกไม่สามารถทำเกมรุกเขาได้อีก แล้วทีนี้พอหุบ ปีกซ้ายปีกขวาเข้ามาซานโชเข้ามาเนโต้เข้ามา ก็เล่นกันไม่ได้อีกผมบอกเลยถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่นะเล่นแบบนี้อยู่นะคืนเนี้ยเรียบร้อยโดนแน่นอน บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอนโซมาริก้าเขาให้ สัมภาษณ์ว่าวันเนี้ยเราจะได้เห็นยอร์เกนเซนเป็นมือหนึ่งแทนโรเบิร์ตซานเชส แล้วก็ให้โรเบิร์ตซานเชสเนี่ยไปเล่นบอลถ้วยเอา ก็เดี๋ยวลองดูว่ายอร์เกนเซนสามารถทำผลงานได้เตะตาเอนโซมาเลสกาหรือเปล่า แล้วก็ เขายังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนิโคลัสแจ็กสันแล้วก็มาร์คกิลนิโคลัสแจ็กสันเนี่ย ตัดไปได้เลยเดือนครึ่งมีแน่ๆ ส่วนมาร์คกิลเนี่ย ประมาณสักระยะหนึ่งยังไม่ชัวร์ว่าระยะเวลาเนี่ยเท่าไหร่ พอ กองหน้าบาดเจ็บ ถ้าสมมุติ เราไม่ปล่อยเฟลิกไป แล้วก็ เอนโซมาริก้าเคยให้สัมภาษณ์ว่าจะเอาเอ็นคุนคูหรือว่าโคพาเมอร์ ไปเล่น false nine ถ้าเฟลิกยังอยู่เฟลิกยังสามารถมาเล่น เกมรุกตรงกลางแทนโคพาเมอร์ได้แล้วดันโคพาเมอร์หรือว่า เอ็นคุนคูเนี่ย ไปเล่น false nine บางที เอ็นคุนคูอาจจะสลับกับ เฟลิกได้แต่ เอนโซมาเลกาแล้วก็บอร์ดบริหาร เลือกที่จะปล่อยเฟลิกยืมไปให้กับเอซีมิลาน พอมีปัญหาการอาการบาดเจ็บแล้วทีนี้ก็ล่อยหลอดิ เพราะว่าบอร์ดบริหารแล้วก็เอนโซมาเลกาเลือกปล่อยผู้เล่นไปถึง6ตัวในตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่า ปล่อยไปทำไม แต่ละตัวที่ปล่อยไปอ่ะมันยังสามารถเป็นอะไหล่ทดแทนให้กับผู้เล่นตัวหลักได้เผื่อผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บอย่างเช่นเนี่ยเคสล่าสุดเลยแจ็คสันมาร์กิลเจ็บเนี่ยแล้วถ้ามาร์คูคูเรย่าเจ็บอีกอ่ะ ใครจะยืนแทน นั่นแหละ มันไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ และเอนโซ ยังให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมอีกว่า ถ้าปีเนี้ยเชลซีอ่ะ ไม่ได้ไป UCL อ่ะก็ไม่เป็นไรเพราะเป้าหมาย ของทีมเนี่ย ภายใน2ปีต้องไป UCL แต่ก่อนหน้าเนี่ยนักเตะเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป้าหมายของทีมต้องการไป UCL ปีนี้ เฮ้ยแบบไหนของเอนโซมาเลกาวะ คือแบบไม่มีใจที่แบบจะสู้เลยอ่ะ ทัศนคติแบบไม่เป็นผู้ชนะอ่ะเพราะว่า คุณมีโอกาสเยอะมาก ที่จะทำแต้มขึ้นไปสู้กับพวก top four ได้แบบ สบายใจแบบหายห่วงแบบเจอทีมไหนก็ได้มา พร้อมแต่ตอนเนี้ยเอนโซมาริก้าทำทีมแบบพร้อมที่จะแพ้ทุกทีม นั่นแหละคือแบบ ทัศนคติคือไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าบอร์ดมันคิดอะไรอยู่เนี่ย ไปเอาเอนโซมาเรสกา มาคุมทีม มีแต่ดิ่งลงดิ่งลง แต่ก็นั่นแหละครับไม่ว่าทีมจะอยู่ในสถานะไหน เราก็ยังต้องเชียร์กันอยู่ดี มาดูผู้เล่นที่คาดกันหน่อย วันนี้เอนโซมาเลสกาน่าจะจัดทัพเหมือนเดิม 4-2-3-1 ประตูเป็นยอร์เกนเซ่น แบ็คขวาลิเจม ชาโลบาโควิล มาร์คูคูเรย่าส่วนตรงกลางก็ เอนโซเฟอร์นันเดส ไกเซโด แผนเกมลุก เนโต้พาลเมอร์มาดูเอเก้หน้าเป้าก็เหมือนเดิมครับเอ็นคุนคู พอพูดถึงเอ็นคุนคู แล้วก็ ก็ยังตังหงิดตังหงิดอะเนอะมันไม่ใช่ กองหน้าตัวเป้าธรรมชาติอะมันต่างกันมากระหว่างแจ็คสันกับเอ็นคุนคูพอแจ็คสันเนี่ยมันยังถึงมันไม่คมนะมันยังวิ่งสายความเร็วยังมีนู่นนี่นั่นยังได้แต่เอ็นคุนคูอ่ะพอมันไม่ใช่ตำแหน่งที่เล่นด้วยตามธรรมชาติของเขาอ่ะมันก็ยาก ทำอะไรมันก็ลำบากไปหมด ส่วนสกอร์ที่คาด จากวูสกอร์เขาให้ ไบรตันเฉือนเชลซี โอ้โห แย่เลยนะ ถ้าออกมาแบบเนี้ยแย่เลยนะ จิบหายเลยนะ top four ลุ้นเหนื่อย โอ้โห